มาจ้า พามาชมดอกไม้สวยๆกันอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยรดน้ำจ้า แดดร้อนนะคะ ฝนไม่ค่อยตกเลย แถวกาญจนบุรีที่บ้านนะคะ จะไม่ค่อยมีฝนเลยนะคะ มีก็มีน้อยนะคะ ไม่ตกไม่เยอะนะคะ ตื่นมานะคะ ประจำก็ต้องมารดน้ำต้นไม้ชมความสวยงามของดอกบานชื่นนะคะ ดอกออกเยอะแล้วนะคะ แล้วก็จะมีดอกแห้งๆ เริ่มที่จะแห้งแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ เห็นดอกบานชื่นสีสวยก็มาขอนะคะ เอาไปทำพันธุ์นะคะสมพรก็บอกว่ารอให้ดอกแห้งก่อน เข้ามาเอาได้เลยให้ฟรีนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากได้บ้านใกล้ๆกันนะคะ เอาไปปลูกไว้ทำพันธุ์ทำปักแจกันในวันพระนะคะทำบุญบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็มาเด็ดไปได้เลย ดอกบานชื่นนะคะ ก็เสียอยู่อย่างเดียวนะคะ ที่ก้านดอกของเขาจะหักง่ายมากเลย ตัดแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก้านจะนิ่มแล้วก็เปราะนะคะ รดน้ำไปจ้า อันนี้สีเหลืองสวยสวยงามนะคะ ออกเยอะแล้ว นี่ดอกใหญ่ด้วย สมพรก็ได้พันธุ์มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง ก็ขอเข้ามานะคะ ทีนี้ของเราก็โตแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาขอ มาเอาได้เลยนะคะ สำหรับดอกแห้งๆนะคะ เอาไปทำพันธุ์ก็แบ่งปันกันไปจ้า รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ต้นงามด้วย ก็ไม่มีอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็เป็นดอกไม้บ้านๆที่บ้านมีอยู่นะคะ ก็ถ่ายมาแบ่งปันความสวยงามให้กันนะคะ ก็ชมดอกไม้ไปเรื่อยๆจ้า นู่นเจ้าเหมียวน้อยสองตัวนะคะ ก็เป็นแมวของเราตัวหนึ่ง แล้วก็แมวเพื่อนบ้านนะคะข้างๆนะคะ ก็จะมาเล่นด้วยกันประจำเลย แมวเราจะสู้ตัวสีน้ำตาลนะคะ ชอบตามออกมา มาเจอเพื่อนนะคะ เล่นกันใหญ่เลย นี่ก็เป็นเจ้าแมวน้อยสองตัวนะคะ วิ่งข้ามไปข้ามมา รดน้ำต้นไม้เพลินๆนะคะ ยามเช้านะคะ นี่ดอกบานชื่นดอกนี้จะสวยมากเลย สีชมพูนะคะ ตรงกลางก็จะออกสีชมพูอ่อน กลีบดอกด้านนอกก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ สวยงามจ้า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ที่บ้านนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีดอกไม้พืชผักสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชม